เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้พบกับผม Bewty B Channel วันนี้ Free Fire มีกิจกรรมใหม่นะครับ ก็คือพ่อหมีใจกล้าแม่หมีซ่าลายวัวนั่นเองนะครับ เขาจะให้เรานะครับไปซื้อกล่องนะครับ เพื่อสุ่มโทเค็นให้ครบ หนึ่งร้อย อันนะครับ เพื่อที่จะรับแลกชุดรางวัลใหญ่นะครับ ก็คือเป็นชุดพ่อหมีนะครับ เห็นไหม อือหือ ซิกแพคแน่นใช่ แล้วก็แม่หมีนะครับ ไม่ใช่สิ แม่วัวนะครับ แม่วัวน่ารักมากเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถกดสุ่มโทเค็นได้ที่ร้านค้านะครับ กดมาตรงนี้แล้วก็กดสุ่มได้เลยนะครับ บิวได้ตัวเสื้อมานะครับ แล้วก็หมวกนะครับ แล้วก็ได้ตัวสัตว์เลี้ยงมานะครับ เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะครับ บิวก็เลยสุ่มต่อนะครับ เพื่อให้มันเก็บโทเค็นได้ครบหนึ่งร้อยอันนะครับ นี่ครับเป็นโทเค็นสัตว์ลุง บิวจะเลือกว่าจะเอาชุดผู้ชายหรือชุดผู้หญิงดี ซึ่งบิวคิดในใจแล้วนะครับว่าจะเอาชุดผู้ชายนะครับ เพราะว่าแบบ เออ แบบมันหล่ออะ <laughs> ซิกแพคแน่นนะครับ ก็คือชุดนี้แบบสวยมากเลยนะครับ แต่ว่าชุดผู้หญิงเนี่ยบิวไม่ค่อยชอบมากเท่าไหร่นะครับ ก็คือส่วนที่จะชอบมากที่สุดก็คือเป็นในส่วนของรองเท้านะครับ เพราะว่ารองเท้าของตัวผู้หญิงเนี่ยแบบน่ารักมากเลยนะครับ แต่ว่าส่วนตัวชุดเนี่ย แล้วก็ทรงผมบิวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ รู้สึกว่ามันธรรมดาเกินไปนะฮะ เราก็มาทำการแลกกันเลยดีกว่าครับ ไป เปิดนะครับ อ่า แล้วก็สวมใส่เลยนะครับ เอาละครับ เราก็ได้ทำการแต่งตัวมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราไปเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ ในโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับครับ ไป อืม ไม่เข้าใจว่ายิงทำไม นี่จะชนะหรือไม่ มาดูกันครับ อ่า เหมือน เหมือนเขาไม่น่าจะมาทางนี้นะ เหมือนเขาไปเล่นทางนู้น ก็เสร็จแล้ว เฮ้ย เออ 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 ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ละ
First blood.
ไหนใครยิงกูเมื่อกี้ เริ่ม รีบวิ่ง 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 ก่อนเราจะโดนยิงเออ ล้มหนึ่ง ล้มหนึ่ง เพื่อนเพื่อนฝากข้าด้วย ไหน อีตัวเมื่อกี้อยู่ไหน ไม่อะเพื่อน ไม่เจออ่ะ โอ้นั่นไง เราอ้อมไปทางหลังดีกว่า
Double kill.
เอาเอาเอา เอ
Double kill.
อ ชนะครับ ครั้งนี้มีแววว่าจะชนะนะ มั้งนะ เอาเอาเพื่อนยิงบวกแล้วหนึ่ง เราดูท่าทีก่อนว่าเขาจะมายังไงไปยังไง เอาเอาเอาเพื่อนเรายิง เฮ้ย อยู่ไหนอ่ะ เอา
First blood.
เออ ล้มหนึ่ง เรารีบตบก่อนดีกว่า อ้าว
Double kill.
โอ้โห เอาละครับ จะชนะหรือไม่ เข้ามาตรงนี้ไหม เดี๋ยวดูลาดเราก่อน อ่า นู่นนู่นนู่นกำลังไปกำลังไป อ้าว
First blood.
ล้มสองคน อืม อยู่ไหนวะ อ้าวอ้าวเพื่อน โอ้โห สามคนมันอยู่ด้วยกันเลย อ้าว เหลือตัวคนเดียวเหรอวะ โอ้ยแพ้แน่ๆเลยมึง มาสิ มาสิ มาฆ่าเราสิ มาเลย อ่า โอ้ย ฆ่าได้คนเดียวแค่ ฆ่าได้แค่คนเดียวยังไง ไม่ไหวอ่ะ สี่รุมหนึ่ง ไปครับ let's go ดูเหมือนว่าเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ อืม นู่นไงนู่นไง โอ้ยเฮ้ยล้ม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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน อ่ะ
First blood.
อ๋ออ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเออเพื่อนเพื่อนเก่งมากเพื่อนเก่งมากเพื่อนเพื่อนเพื่อน บวกเราหน่อยบวกเราหน่อยเพื่อนเพื่อนบวกเราหน่อยเออ
Double kill.
Thanks.
เกือบไปแล้วนะครับ โอ้มันอยู่ข้างบนปะ อ่าเหลือหนึ่ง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  นู่นนู่นนู่นอยู่อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น โอ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเร็วเร็ว
Double kill.
เพื่อนเพื่อนก่อนมันจะพันยาเร็วเร็วอ้าวไอ้นี่ก็พันยา โถ่เอ้ยจะชนะไหม อืม เออ
Double kill.
ชนะเฉย ตอนแรกไม่คิดว่าจะชนะนะครับ อ้าวเฮ้ยเฮ้ย มีคนใช้ เอ ดับเบิลยู เหรอ ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
First blood.
นู่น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  โอ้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  ได้ไม่ได้เราจะอยู่เฉยๆไม่ได้นะครับ
ช่วยด้วย
เออ
Double kill.
โอ้โหรอบนี้ชนะเฉย <laughs> ทุกคนเราจะชนะแล้วไปครับครั้งนี้ต้องชนะให้ได้ แล้วเจอคนหรือไม่ เขาไม่น่าจะมาทางนี้นะ อ้าวอ้าวเพื่อนยิงใครอ่ะ อ้าวอยู่ฝั่งนู้น อ่าล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
First blood.
โอ้โห ไม่ทันอ่ะ เดี๋ยวคนเดียวเพื่อน
Double kill.
ฮิวเราหน่อยฮิวเราหน่อย เออ สบายใจได้นะครับ โอ้ครั้งนี้ชนะเนี่ย เอาโคโน่กันไว้ก่อน ไหนวะ เออ ชนะครับเพียงแค่ตัว เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับชุดพ่อหมีนะครับ ซึ่งชุดนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะครับ เพราะว่าชุดนี้มีซิกแพคนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็พอไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ